สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ช่างโรจน์ ปราจีนหรือช่อง YouTube นะครับ บ้านนอกซิ่งไทยแลนด์เช่นเคยครับห่างหายไปนานนะครับผม สำหรับ ช่องเกี่ยวกับให้ความรู้นะครับสำหรับน้องๆที่สอบถามเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ เกี่ยวกับการแต่งรถนะครับผม วันนี้ก็ เพิ่งมาถ่ายคลิปแบบในรอบอาทิตย์กว่านะครับ ไม่ได้ถ่ายเลยลงคลิปน้องๆมาคอมเมนต์มาก็ จัดซะหน่อยครับ ก็ค่อนข้างยุ่งๆครับไม่ค่อยมีเวลาครับแต่พยายามจะหาเวลามาถ่ายคลิปให้ทุกวันให้อาทิตย์หนึ่งสัก2 ครั้งก็ยังดีครับ เพราะว่า ยุ่งจริงๆครับช่วงนี้ครับ ก็ กำลังฝึกฝนวิชาครับผมกำลังเรียน remap กล่องก็ ถ้า มีคลิปการจูนกล่องอะไรเดี๋ยวผมจะลงคลิปแล้วกันนะครับคอยติดตามแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะจูนกล่อง remap ก็สามารถส่งเข้ามาได้ครับช่วงโปรโมชั่นแล้วกันครับขายของนิดนึงขายของนิดนึงนะครับช่วงโปรโมชั่น หมดสิ้นเดือนนี้นะครับ500 บาทหมดสิ้นเดือนในภายในสิ้นเดือนนี้ใครที่จองต้องโอนตังเลยนะครับ โอนตังมัดจำเลยนะครับเต็มราคา500 บาทนะครับหมดสิ้นเดือนนี้ครับครบ9คันครับ ราคาเต็ม 1,500 นะครับ ไม่มีนะครับ500นะครับ9ใบครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะจูนกล่องนะครับผม remap กล่องครับกล่องเดิมนะครับ สั่น โอเคครับมาเข้าเรื่องนะสำหรับสปริงวาล์วน้องถามมานะครับพี่ว่าสปริงวาล์วเนี่ย ใส่ของคลิกได้ไหมของเว็บร้อยได้ไหมทำสเต็ป110i หรือว่า ใส่ปาวานนะครับ115ปาวานนะครับ ต้องบอกกันนะครับสเต็ป ปาวานหรือว่า 110i ดีมซูเปอร์คัพนะครับคล้ายๆกันนะครับถ้าลูก ไซส์เท่ากันหมายถึงไซส์หมายถึงขนาดของลูกสูบเท่ากันนะครับยาง53 มิลนะครับอย่างใส่ 110i หรือว่า ปาวาน53 มิล อยากลองใส่สปริงวาล์วตัวใน1ตัวครับก็จะเป็นตายตัวเลยครับก็จะเป็น110คลิกคาบูนะครับตัวในคลิกคาบูนะครับ คลิกคาบู ลองตัวในแบบ ปาวานใส่53ก็ได้ลองตัวในนะครับหรือว่า 110i ดีมซูเปอร์คัพครับ ใส่ของคลิกคาบูนะครับลองตัวในเข้าไปเลยนะครับถอดแหวนรองกันนะครับถอดแหวนรองก่อนนะครับอันนี้คือคร่าวๆนะครับตายตัวเลย53นะครับ53 มิล ใช้ตัวนอกตัวเดิมนะครับใช้ตัวนอกของ110 110i หรือว่าประวานทำ53หรือว่า 110i ทำ53นะครับ ใส่ตัวนอกตัวเดิมเลยได้เลยนะครับตัวนี้ก็ สามารถคนที่งบน้อยนะครับตัวละ100นะครับใส่ได้เลยนะครับผมตัวในแต่ต้องถอด แหวนรองตัวในออกด้วยนะครับเพราะว่ามันจะไปยัน นะครับ หรือว่าเราจะตัดก็ได้แต่ผมไม่แนะนำให้ตัดแล้วกันนะครับไม่แนะนำให้ตัด ถอดแหวนรองสปริงมันจะมีแหวนรองผมไม่ได้เอามาครับแหวนรองตัวล่างครับที่อยู่กับฝาสูบครับตัวนี้ครับถอดสปริงวาล์วมาจะมีแหวนรองอยู่ตัว นั่นแหละถอดออกครับถอดออกแล้วก็ไม่ต้องตัดสปริงวาล์วครับใส่เข้าไปเลยพอดีครับไม่นั่งด้วยนะครับผม ไม่นั่งด้วยนะครับหรือว่า น้องๆที่มีตังงบเหลือนะครับที่จะทำแบบ จัดเต็มครับสปริงวาล์วแต่งครับก็สามารถใส่ได้ครับสปริงวาล์วแต่ง นะครับคู่หนึ่งประมาณ500น่าจะประมาณ500ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ500ตัวนี้ ผมก็มีขายนะครับสปริงวาล์วตัวนอกแต่งเลยนะครับ สปริงวาล์ว ตัวนอกนะครับถ้าเราใส่ของแต่งแล้วนะครับตัวในไม่ต้องลองนะครับไม่ต้องไปซื้อตัวในมาใส่นะครับ แข็งเกินไปนะครับใส่ของแต่งนี่คือจบนะครับ ใส่ของแต่งนี่คือจบนะครับไปใส่ตัวในอีกคือจบครับ เป็นภาระของเครื่องยนต์นะครับเป็นภาระของเครื่องยนต์นะครับ รถต้นดีมาแบบพระเอกนะครับ ท้ายเนี่ยไม่เดินนะครับรถวิ่ง ขี้เหร่ครับท้ายไม่เดินจากวิ่งรถเดิมๆวิ่ง120ครับไปใส่สปริงวาล์ว ทั้ง ตัวในตัวนอกแต่งนะครับแต่ตัวใน ไปใส่ของคลิกอีกจบครับ ไปเลยงมมหาสมุทรไปเลยนะครับ เป็นภาระเครื่องยนต์นะครับทำให้รถมันต้องใช้กำลังเยอะครับเป็นภาระเครื่องยนต์แล้วทำให้รอบท้ายมันไม่เดินนะครับอันนี้บอกน้องๆนะครับเป็นทริคเล็กแล้วกันนะครับท้ายมันจะไม่เดิน ใส่สปริงวาล์วแข็งเกินไปนะครับแต่สปริงวาล์วแต่งผมมีขายครับ รถ 12,000 รอบนี่ ใส่ได้สบายๆครับผมสปริงวาล์วตัวนอกแต่งของผมนะครับ แต่ถ้าใส่สปริงวาล์วตัวใน ของเวฟของคิคาบูแล้วไม่ต้องไปใส่ สปริงวาล์วแต่งนะครับใส่ของเดิมติดรถได้เลยนะครับเหมือนกัน125ประวานก็เหมือนกันครับใส่แค่ตัวในตัวนอกเขาใช้ของเดิมครับ แล้วถ้า54ล่ะ54 step นี้นะครับ53 54ใช้ได้นะครับ53 54ได้ถึง55นะครับ แต่ผมว่าถ้า56ไปแล้วอ่ะ step ที่ผมพูดไปเนี่ยคือว่าผมว่ามันนิ่มไปนะครับ ผมแนะนำก็อาจจะเป็นตัวในโซนิกนะครับจะเป็น55ขึ้นไปจะเป็น55 56 57เนี่ยสปริงวาล์วตัวในโซนิกตัวนอกเดิมก็ได้นะครับ ถ้าไปใส่ตัวนอก ตัวในโซนิกก็ได้นะพูดผิดครับขอโทษครับตัวในโซนิก55 56 57ตัวในโซนิกได้ครับ แต่ตัวนอกใส่ของโซนิกไม่ได้ครับนั่งนะครับ นั่งนะครับเพราะมันยาวครับแล้วมันเวลาลองหมุนดูว่ามันนั่งนะครับ วาล์วเวิลกระจายหมดนะผมไปใส่ครับรถวิ่งไม่ได้นะครับผมสำหรับ step 54 55 56นะครับประมาณนี้ครับใส่ตัวในโซนิกนะครับ หรือจะไปของแต่งก็ได้ครับของแต่ง หนีได้ถึงนู่นนะ57ครับ57นะครับของแต่งตั้งแต่ลูก53ถึง57ของแต่ง ตัวเดียวนี่อยู่เลยนะครับของแต่งตัวเดียวนี่อยู่เลยแนะนำครับแต่ถ้าเงินไม่พอครับก็ซื้อของโซนิกใส่ตัวในจบนะครับ แต่ถ้าคนมีตังค์นะครับ ใส่ของแต่งตัวนอกนะครับ จบได้ถึง57ใน57ไปก็มันจะเป็นอีกเกรดหนึ่งครับที่จะใส่นะครับ ก็ ตัวนั้นผมยังไม่มีขายผมมีขายแค่สปริงวาล์วถึงลูก57นะครับ รับ รอบได้ถึง 12,000 รอบนะครับผม ก็ น้องๆสั่งเข้ามาได้ครับหรือว่าจะเป็น สปริงวาล์วตัวใน53 54นะครับเนี่ยแนะนำเลยนะครับน้องๆที่แบบอยากทำรถนะครับ53ลูกเชียร์นะครับสปริงวาล์วตัวในผมว่าก็โอเคแล้วล่ะนะครับ ถอดแหวน นะครับถอดแหวนตัวล่างสปริงวาล์วออกลองตัวล่างออกนะครับใส่แค่สปริงวาล์วตัวในคลิกคาบูนี่จบแล้วนะครับรถวิ่งได้แล้วนะครับตัวนี้ผมมีขายอยู่นะครับแท้โรงงานนะครับแท้โรงงานไม่ใช่แท้ถุงนะครับ ตัวนี้ผมมีขายตัว100 บาทนะครับ ตัว100 บาทจบครับทุกปัญหานะครับ ชุดนี้200นะครับ200 บาทนะครับชุดนี้คู่หนึ่ง200 บาทค่าส่งนะครับ EMS ด่วน นะครับก็ผมคิดไป40 บาทแล้วกันนะครับ รวมเป็น240 บาทครับใครที่อยากจะสั่งนะครับสปริงวาล์วตัวในผมมีเยอะครับ มีเป็นกล่องครับ ก็อยากให้ใส่แนะนำครับน้องๆที่สอบถามเข้ามาเยอะครับผมก็เลยบอกคลิปนี้ไปรวมๆเลยแล้วกันนะครับ ก็ เดี๋ยวคราวหน้าถ้าว่างผมจะอัดคลิป เกี่ยวกับการจูนกล่องหรือว่าการ remap กล่องนะครับก็จะมาฝากนะครับสำหรับใครลูกค้าที่อยากจะมาจูนกล่องหรือส่งกล่องมาจูนนะครับผมก็สอบถามมาได้ครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ช่องบ้านนอกซิ่งนะครับแล้วก็อีกช่องทางที่ติดตามผมได้นะครับเพจนะครับ ช่างโรจน์ภาษาไทยนะครับช่างโรจน์ภาษาไทยช่างโรจน์ KB ภาษาอังกฤษครับผม ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ